นะครับที่ได้มีแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ได้เห็นผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสาม คนในเกมการแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับ ก็รู้สภาพแต่ละคนเป็น พร้อมแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เหลืออีก สอง วันก็จะพยายามเน้นเรื่องทำยังไงก็ได้ให้สภาพร่างกายอยู่ในขั้นที่พร้อมที่สุด แล้วก็พยายามจะใช้ สอง วันนี้ในการปรับเรื่องแทคติกครับ หลักนะครับจะยึดรูปแบบการเล่นเหมือนที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าจะมีนักเตะบางคนที่เปลี่ยนมาจากซีเกมครับ ซึ่งตรงนี้ก็ หลายๆส่วนใหญ่ครับมีความเข้าใจในรูปแบบการเล่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าจะทำได้ดีขึ้น แต่ก็มีอีกหลายส่วนเช่นกันที่จะต้องเน้นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะจังหวะสำคัญจังหวะสุดท้ายลักษณะพวกนี้ครับ
สายตาพี่เนี่ยนะซูมสุดเลยอะ
มันก็ประมาณนั้น ไม่ใช่ตัวแปรด้วยนะ
ซื้อตั๋วห้าร้อยมาก่อน